ก็โลมันก็มีน้อยนะครับ โลมันก็มีน้อยต้องใช้สอยอย่างประหยัด เราไม่อยากจะเสียเวลาไปมากกว่านี้นะครับ ยินดีต้อนรับพี่พีทนะครับ ขอดูประวัติก่อน ประวัติของ ID รอง อันนี้ ID รองก่อนนะ
49
ID รองก็คือหล่นเหมย49 ตู้หน้ารี3ตัวจริงไหมไม่แน่ใจครับ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> สะสม0 <laughs> สะสม0 <laughs> สะอาดจัด อ่ะ ทุกคน ตู้นี้ sparkle ตู้นี้ sparkle นะครับ ตู้นี้ sparkle
อุ้ย อุ้ยทำไมมัน
จอเธอไอ้นี่แน่เลย
แบบ น่ากลัวจัง
จอเธอน่าจะมีปัญหาแล้วตอนนี้ อ่ะ โอเค ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
50เมื่อกี้น่ากลัวมากอะเอาห่างคอก่อนเหมือนมันจะระเบิดเลยอะ
50 <laughs> ไปลู่อะไรเราไม่เอา sparkle ดีมีอยู่81โล มีอยู่81โล เท่าไหร่แล้ว อันนี้60 ใช่ไหม60
อันนี้หก
<laughs>
หลุดแน่
ไม่อย่าให้หลุดเลย อย่าหลุดอย่าหลุด
70
ใช่จอกระพริบน่ากลัวจัด อ่ะ มาแล้วนะ ใครมาแช่งไปลูก <laughs> อย่า
พักเคิลเป็นสัตว์หรือเป็นอะไรนะเอ้า
อ้าว
มันก็หลุดตัดหน้าอย่างนี้เลยแล้วได้อะไรเนี่ย
ได้อะไรไม่รู้
อย่า
อ่ะ เอางี้ เอางี้ ทุกคนแปลว่าตอนนี้เราไม่รู้ว่ากาชามันออกตัวอะไรใช่ปะเธอไปเปิดหน้าตัวละคร
โอ้ยน่ากลัวว่า
<laughs>
หึ
ฮะไอ้
ทำไมไม่มีอ่ะ
ไม่มีแปลว่า
ไอดี
เจผาดไอ้เหี้ย
มีเหรอ
ใช่ ID นี้ไม่เคยหลุดเลท ID นี้ไม่เคยหลุดเลท
เจ๊หว่า
เจผาด
หนุ่มหล่อหวัดดี
อ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะ อันนี้ ID หลักใช่ไหม
อ๋อ
มีการันตีไหมคะ ไม่มีครับ ไม่มีการันตีครับ ดูครับ ดูประวัติตู้ตัวละครก่อนนะครับ <laughs>
ค่ะ
นอกใจไปหาบูธทิว3โล เหลือได้3โลเลย อันนี้
ผมไม่มี
<laughs> เมื่อกี้เท่าไหร่3ใช่ไหม เติมให้เป็นไอ้นี่ก่อนก็ได้10 4เฮ้ย อย่าสแปมแชทเยอะ <laughs> แช่งได้แต่อย่าสแปมเยอะ
20
20 ไม่เพิ่งมีหลายคนนั้นเหรอนึกว่านี่
30
30ได้ตัวอะไรกันนะ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับน้องตาม
ห้า
40
เอา40เหรอ
40
เอา40
50
สิบ
โหยังลึกอ่ะ โคตรลึกอ่ะ
55มันเอาคืนแล้ว
55เหรอ60ไม่ใช่เหรอ
เปล่าเขาหัวเราะโอ๊ย
อ๋อ นึกว่าไอ้นี่
จะรู้ว่า
ไม่นึกว่ามันสะสมไอ้นี่ไง เฮ้ย
70หรือ70หรือ80
ไม่รู้ ตอนแรกมันมี179อ่ะ น่าจะ70น่าจะ70
อ๋อ
ยัง70ประมาณนะ มาดูว
อย่าหลุด หมายถึง ที่หมายถึง
่าเป็น หมอหมาหรือเปล่า
เกมอย่าหลุด
วันนี้บอกทำอะไรเปิดคาจาครับ หมอครับผมกินเผ็ดได้หมอ ผมกินเผ็ดได้ แต่ไม่ใช่หมอสีฟ้าขอหมอสีแดง
สอง เจ็ด สี่อุ้ย75 7
เอ้ย
76
very good very good แถมหน่อยไหมล่ะแถมหน่อยไม่แถมอ่ะไปไลท์โคนก่อน หมอถือโล่ไม่เอาหมอถือโล่ ไปไลท์โคนก่อนอ่ะมี102 โลแต่กูไม่มีการันตี10ฮะ
โอ้ย
เอาว่ะเอาว่ะ
หลุด เกมอย่าหลุด
เอาว่ะทุกคน เอาว่ะ เอาว่ะ
ไม่อยากกดต่อแล้ว
1 2
ไม่อยากกดต่อแล้วอ่ะ
3 4 5 6 7 8 9
โอ้ ฮะ
ไอ้เหี้ยภาพเดิม ภาพตอนกดครับกล้าชัดๆอ่ะกดต่อกดต่อ10
สี่20
ไอ้เหี้ยขำไม่ทัน
อุ้ยได้ละคนใหม่ด้วย
ลบล้าง
30
ไอ้เหี้ยลบล้างกันแต่ใส่แว่นไม่ต้องก็ได้มั้ง
บอกเลยไม่มีใครสะใจไปมากกว่าฉันแล้ว
เธอจะมาสะใจได้ยังไงเธอต้องให้กำลังใจฉันสิ
เท่าไหร่แล้วนะ
40 40หมอลุง
50
เขาคิดว่าคนใส่แว่นจะเป็นหมอทุกคนปะวะ
60
60หลุดอะไรไม่มีหลุดแล้ว70โอ้โหเอาลึกเอาลึก
โอ้
เอาลึกเอาลึก
70อ่าหนึ่ง
ลบล้างไงแต่ไม่มีอัตราสร้างเยอะเท่า
อ่ะ71
ไอ้เหี้ยอุตส่าห์แบบ อุตส่าห์10 โลว้าว ลบล้างด้วย แต่ไม่ใช่ อันนี้เท่าไหร่นะ
อุ้ยเออเพิ่งสังเกตว่ามันการันตีพอดีเลยนะมันโลที่70เลยปะ
71ป่ะ ใช่ สุดจัด เดี๋ยวนะเธอสุดพูดเธอจะมาหัวเราะอย่างนี้ไม่ได้ อ่ะงั้นไปตัวละครต่อ
เธอไม่ดีใจที่แฟนมีความสุขเหรอ
<laughs> กูไปทางไหนได้บ้างเนี่ย <laughs> กูไปทางไหนได้บ้างอ่ะที่เหลือไปกดหมาล่าให้หมดเลย มันเหลือแค่20เองไม่เป็นไร
อืม
สุดบอกจริง83จั่วดีนะไม่หลุดไม่งั้นลองคิดหลุดไปแล้วครับหลุดไปตอน10แรกเลย10แรกหลุดไปแล้ว
อืม
10
สิบแล้วก็20
20 enjoy enjoy หมายถึงพี่พีนะ enjoy <laughs> ดีใจกับพี่พีด้วยนะครับ ตลกเหรอ <laughs> ตลกแกตลกเหรอ
เสร็จแล้ว
มีเกลืออีกเท่าไหร่
โอ้ย
อีก16ตัดไปให้หมดเลย ไป เปิดไปเท่าไหร่แล้วครับ30ป่ะ หรือเท่าไหร่จำไม่ได้30อ๋อก็หลุด
สามสิบ
ฟ้าลงโทษให้ได้เจฟ หมด แต่ถือว่าโอเคถือว่าได้หมอหมามาแล้วก็ได้ไลท์โคนมาก็ถือว่าโอเค แม้ว่าอีกทองหนึ่งจะเป็น <laughs> ตะลุงคนนั้น
เธอก็ไปทำอย่างอื่น
ไม่แต่ได้ไลท์โคนของ
อ๋อ
ได้ไลท์โคนของ อะไรนะ ของเวลก็โอเค เพราะว่าพี่เล่นเมนลบล้างอยู่แล้ว ผมก็หลุดฟ้าลงโทษให้ได้เชฟ ไอพวกโชคดีโชคดีก่อนหน้านี้คือเรียบร้อยไปแล้ว <coughs> ถามโครุก่อน โครุยังอยู่เปล่า โครุยังไว้ใจในดวงพี่หรือเปล่า ผม4ตัวได้อะกูกดแบนได้ไหม <laughs> หนูทำใจมาแล้ว หมายถึงว่ากดไปแล้วหรือว่ายังไง ทำใจมาแล้วคือกดไปแล้ว หรือจะให้พี่กดให้ แต่ว่าก็เดี๋ยวอีกแป๊บนึงเดี๋ยวก็ได้แล้วนั้นโครุส่ง ID Pass มาเลย อ่ะ มา เราอย่าไปเสียเวลากับมันขนาดนั้น อย่าไปซีเรียส บอกแล้วกาชาอย่าไปซีเรียส หนูขอโบเนียได้ไหม เฮ้ย แกต้องเชื่อมั่นดิ แกจะไปแบบ แกจะไปเวแพ้ก่อนได้ยังไง แกต้องเชื่อมั่น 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 แกจะไปแบบ งั้นโบเนียก็ได้ ถ้ามันพูดอย่างนี้ก็หลุดดิ โอ้เชื่อมั่นดิ เชื่อมั่น เชื่อมั่น กด1ใบ test โอเค1ใบ test เรียบร้อย1ใบ test เท่าไหร่เมื่อกี้21 21 31 41ใจอย่าเสีย ใจอย่าเสีย หมามันพูดถึงจริงหรือไม่เป็นไรเอาคนที่อยู่51ใจอย่าเสียทุกคน <laughs> ทุกคนนะใจไม่เสีย ทุกคนใจไม่เสีย โคลุ <laughs> 61 61โคลุกูขอเป็น10นะ ขอเป็น10นะ71 <laughs> โคลุมันลึกมากอะมันลึกแบบมันไม่ให้มึงเลยอะมันลึกแบบมันไม่ให้มึงเลย ไม่ให้จริงๆ ไม่ให้จริงๆ ไหนดูดิ คิดว่าจะเข้าปะคิดว่าจะเข้าปะ รูดเลยอารูดมารูดมา มา72 เฮ้ยไอ้เหี้ย ไม่แต่ได้ที่ต้องการ โครู้บอกว่าโครู้ขอโบเนีย โครู้บอกขอโบเนียไง ฝากแคปด้วยเหรอ เออ อย่างน้อยก็ไม่กลับบ้านมือเปล่า แคปไปแล้ว อย่างน้อยก็ไม่กลับบ้านมือเปล่านะ พี่กดต่อดีได้ดี เผื่อ โอ้เผื่อคือความหวัง เอาน้องกุ้ยไปเล่นก่อน คือความหวัง กดพี่บอร์ดต่อโค้ดกดไปเรื่อยโค้ดอยากได้ก็โค้ด หมดตู้ หมดแล้ว ก็ได้ ก็ request มา request สุดท้ายก็คือโบเนียก็คือได้โบเนีย ก็ให้ตามที่ขอ เติมไป
In custody.
ถ้าเติมไปกดต่อนะโครู้นะ เพราะยังไงมันก็การันตีอยู่แล้วนะ โอเคป่ะ <laughs> ใช่ ไม่คือ request อะมัน run มาเรื่อยๆใช่ป่ะมัน revise ใบเสนอราคาใบอะไรเงี้ยมาเรื่อยๆไงป๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็ตามบีฟเมื่อกี้บีฟโครู้บอกว่าไงบีฟโครู้บอกว่า
Who's next?
พี่ ถ้าไม่ได้ขอโบเนีย ก็โบเนีย <laughs> โอเคโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs>